ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามchannel ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ ยอดนะครับยอดที่เรา มีผู้ติดตามนะครับประมาณ 1,050 คนแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องมา คุยกันตรงๆนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันของ Fingo นะครับที่ทาง บริษัทนะครับยุติการจ่ายคอมมิชชั่นในส่วนของ การแนะนำ PS นะครับ Preferred Shopper ไปนะครับ ก็ทำให้ หลายๆคนนะครับขาดรายได้นะครับ ซึ่งรายได้ข้อนี้นะครับเป็นรายได้ที่ทำให้นะครับหลายๆคนที่ทำธุรกิจ Fingo นะครับลืมตาอ้าปากได้เลย ในส่วนนี้นะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อ Fingo นะครับใช้ระบบ Affiliate Marketing นะครับในการจ่ายคอมมิชชั่นนะครับก็ จริงๆแล้วนะครับทำให้คนที่ตกงานนะครับในช่วงของโควิด -19 นะครับ มีรายได้ นะครับกันอย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ work from home อยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถมีรายได้กับแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับก็อยากจะให้นะครับทาง Fingo นะครับกับ กฎหมายของประเทศไทยนะครับ ลงตัวกันสักทีนะครับ ก็จะได้มีการ ทำธุรกิจกันอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่องนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ ถามว่าทำได้ไม่ทำได้นะครับ แต่ ระบบการจ่ายคอมมิชชั่นก็ยังไม่สามารถที่จะจูงใจนักธุรกิจเข้ามาทำธุรกิจกับ Fingo ได้ ก็อยากจะฝากทาง ผู้บริหารของ Fingo นะครับ ยังไงแล้วถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ ให้ติดต่อผมเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้จะติดตามข่าวสารของ Fingo เนี่ยจากที่ไหนเลยนะครับ ทาง upline ก็ ไม่ได้ทำธุรกิจแล้วนะครับ ก็บอกไม่ได้ติดตามข่าวของ Fingo เลยนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยไม่มีข้อมูลข่าวสารที่จะอัปเดตกับทางสมาชิกต่อได้ ก็มีหลายคนนะครับที่เขาอยากจะ ทำธุรกิจนะครับ ที่หลังจากดูคลิปวิดีโอของผมแล้วนะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็บอกว่าผมนะครับดูคลิปแล้วเนี่ยผมสนใจที่อยากจะทำธุรกิจ